Oh, oh, please help us. An exciting beast. A great terror looms. Big is coming. Have mercy. Have mercy upon us.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hunter's Nightmare ผม Calavelas จาก Rite of Kindling ก็สำหรับ Lore Hunting ในตอนแรกเนี่ย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Ludwig โดย Ludwig เนี่ยเป็น Hunter คนแรกของโบสถ์ หรือที่พูดให้ถูกคือ Hunter อย่างเป็นทางการคนแรกของโบสถ์ เพราะว่าต้องเท้าความก่อนว่าในสมัยก่อนโอยานัมเนี่ย Hunter เป็นหน่วยงานที่ทำงานแบบลับๆให้กับโบสถ์ในการล่าสังหารพวก Beast ที่เกิดจากการใช้เลือดโบราณหรือว่าโอบัต แล้วก็เกิดจากการทดลองของโบสถ์ แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องในโอยานัมที่ว่าการแพร่ระบาดของ Ashen Blood เนี่ย มันไม่มียาที่สามารถรักษาได้แบบหายขาด ซึ่งทางโบสถ์เองก็ได้แต่จำใจที่ต้องใช้โอบัตในการรักษาผู้คน แต่ว่ามันก็เกิดเรื่องที่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปผู้คนในเมืองก็กลายเป็นบีสกันหมด และด้วยจำนวนที่มากเกินกว่าที่เหล่านักล่าของโบสถ์ในตอนนั้นน่ะจะรับมือได้ ทางโบสถ์เองก็ได้หาวิธีใหม่ในการจัดการบีสพวกนี้โดยที่ว่าได้ทำการก่อตั้ง Healing Church Hunter ขึ้น โดยมี Ludwig เป็นแกนนำในการรวบรวมชาวเมืองยานัมมาเป็นนักล่าเฉพาะกิจ ซึ่งเหล่านักล่าเฉพาะกิจที่ว่านั้นตอนนี้คือม็อบในเซ็นทรัลยานัมที่เราเห็นเห็นกันในเกมปัจจุบันนั่นแหละครับ ก็กลับมาพูดเรื่อง boss fight กันบ้าง ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่า Ludwig สะพาย Holy Moonlight Greatsword อยู่ตลอด แถมยังใส่ Healing Shirt Hunter Garb ซะด้วย โดยเมื่อสู้ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เฮียแกก็เปลี่ยน phase แล้วก็จู่ๆก็มี cutscene ซึ่งไอการ fight fight อยู่แล้วตัดเข้า cutscene เนี่ย น่าจะเป็นตัวแรกและตัวเดียวที่มีใน Bloodborne นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
Ah, you were at my side all along. My true mentor, my guiding moonlight.
และแล้วเฮียแกก็กลายเป็นม้าที่เท่สุดใน Souls Series ไปซะแล้วนะครับ คือ fight เนี้ย ตอนที่สู้ตอนแรกผม feeling แรกคือ what the fuck คือเฮียครับ เฮียเป็น beast อยู่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วจู่ๆหลังจากเฮียคุยกับดาบเฮียได้แป๊บเดียว เฮียก็กลับมามีสติดีซะอย่างนั้น คือคืออะไรครับเฮีย นี่มันตะกาอะไรกัน แต่ก็นะ เป็น fight ที่ unique ดีครับ ออกแบบมาได้โคตรเท่เลยให้ตายเถอะ โดยกลับมาพูดถึง Ludwig เอ่อเฮียแกนับถือดาบเล่มนี้เหมือนที่ปรึกษา ซึ่ง ผมคิดว่าดาบเล่มนี้น่าจะเกี่ยวกับ Great One ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะ เพราะว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบ arcane เล่มเดียวในเกม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย arcane ในเกมนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากการทดลองเกี่ยวกับ Great One หรือไม่ก็คำสาปต่างๆ อย่างเช่น Call Beyond เนี่ยก็เกิดจากการทดลองเกี่ยวกับตัว Elibitas แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ เล่มดาบเล่มนี้อาจจะเกี่ยวกับ Moon Presence ก็เป็นได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าทางทีมงานอาจจะอยากให้ดาบเล่มนี้กลับเข้ามาอยู่ในเกมแบบสมศักดิ์ศรีครับ ผมว่า เนื่องจากอ่า Ludwig Holyblade อีกเล่มหนึ่งมันมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ Moonlight Greatsword อะครับ ซึ่งอ่า Ludwig กับ Holy Moonlight Greatsword เนี่ยมี connection กันอีกอย่างหนึ่งคือ Ludwig เองถูกตั้งชื่อตาม Ludwig บีโธเฟนผู้แต่งเพลง Moonlight Sonata นั่นเอง โดยดาบเล่มนี้ชื่อว่า Holy Moonlight Greatsword แน่นอนว่ามันดูเข้ากันดีใช่ไหมล่ะครับ แต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ หลังจากที่เราชนะ Ludwig ได้แล้วเนี่ย เขาจะเหลือเพียงหัวกับลมหายใจอ่อนๆ ซึ่งถ้าหากเราใส่ชุดคลุม hunter ของโบสถ์ เขาจะถามเราว่า นักล่าของโบสถ์เอ๋ย เรานักล่าของโบสถ์ที่ข้าภาคภูมิใจนั้น เป็นนักรบที่เกรียงไกรเหมือนที่ข้าได้คาดหวังไว้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบเนี่ยขึ้นอยู่กับเราครับ ว่าเราจะเลือกที่จะโกหกเพื่อจะปล่อยให้เขาได้ไปสู่สุคติ ได้หลับอย่างสงบ หรือว่าเลือกที่จะพูดความจริงอันโหดร้ายที่ว่าเหล่านักล่าที่เขาภาคภูมิใจนั้นน่ะ แท้ที่สุดแล้วก็เป็นเพียงเหล่านักล่ากระหายเลือดไร้สติวนเวียนอยู่ตามกรุงยานัมนั่นแหละฮะ ซึ่งถ้าหากเราไม่ทำอะไรกับเขาเลย เมื่อเวลาผ่านไป ไซมอนเองจะเดินมาหา ในที่แห่งนี้โดยเขาจะมาปิดชีพ Ludwig ซะ เพื่อที่จะปลดปล่อยเขาจากฝันร้ายอะไรจุดจบนี้ ซึ่งจากบทสนทนาของเรากับไซมอนเนี่ย เขาเองเนี่ยเป็นคนที่น่าจะรู้จัก Ludwig ดีพอสมควร ด้วยจากหลายๆอย่างแล้ว อย่าลืมนะครับว่า Hunter Nightmare เนี่ยเป็นมิติที่ไม่ขึ้นกับเวลา ทำให้เอ่อเราอาจจะได้พบกับนักล่ารุ่นเก่าหรือ Old Hunter หลายๆคนในฝันร้ายนี้ได้อย่างเป็นเรื่องปกติ ซึ่งถ้าหากเราพูดถึง Ludwig เนี่ย เอ่อ เรื่องของ Ludwig Holyblade ซึ่งเป็นไอเทมเนี่ย น่าจะถูกสร้างขึ้นจากมี Holy Moonlight Greatsword เป็นต้นแบบ ซึ่งไอเทมชิ้นเนี้ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงยุคสมัยของ Hunter นะครับ เพราะว่าใน Hunter ในยุคแรกเนี่ยใช้อาวุธที่มีความปราดเปรียวในการสังหาร Beast แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุยุคหลังๆขึ้นมาเนี่ย เหมือนว่าพวกเขาจะต้องรับมือ Beast ที่ร้ายกาจยิ่งขึ้น อาวุธพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องปกปิดอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นถ้าเกิดมีอาวุธที่ขนาดใหญ่ในการที่จะสังหาร Beast นั่นเอง เอ่อ โดยรวมแล้ววันนี้ก็น่าจะจบเรื่องของ Ludwig ได้เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยบทสนทนาต่างๆเนี่ย อ่า คงต้องขอให้ไปตามเก็บใน episode หนึ่งของ Old Hunter Lore ซึ่งผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ ยังไงก็ถ้าเกิดมีข้อแนะนำติชมตรงไหนก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ